ดูเราเชื่อมสองรอบไปเราแนวจะออกมาสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เหล็กเป็นชิ้นเดียวกันแล้วนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ แนวเชื่อมของเรานะครับแนวเชื่อมเราจะเนียนมากเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับน้ำมันเลกเกอร์สีไม้โอ๊กนะครับเพื่อนๆครับทาครับทาไปสองรอบ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับเคนโดสายช่างครับ วันนี้ครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาทำโต๊ะทำงานให้แฟนผมใหม่ครับเพื่อนๆครับ โต๊ะตัวนี้นะเพื่อนๆครับ โต๊ะตัวนี้เป็นโต๊ะทำงานของแฟนผมครับเพื่อนๆครับ เขาจะใช้ให้หน้าจอคอมครับตั้งบนนี้แล้วก็คีย์บอร์ดตั้งบนนี้ครับแล้วก็ส่วน ซี พี ยู นะครับก็จะตั้งข้างล่างด้านนี้ครับเพื่อนๆครับและตัวเขาเองครับก็จะหลังนะครับก็จะพิงกับเตียงนอนครับก็จะทำงานในลักษณะนี้ครับเพื่อนๆ แต่พอทำไปแล้วครับเพื่อนๆครับมันไม่สามารถวางสมุดบัญชีได้ครับเพื่อนๆครับมันแคบไปครับเขาก็เลยอยากได้ที่มันใหญ่มันฟ้างกว่านี้ครับเพื่อนๆครับแต่ความสูงแค่นี้นะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำโต๊ะให้แฟนผมใหม่ครับเพื่อนๆครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่เป็นไม้สนนอกนะครับเพื่อนๆครับผมซื้อมามือสองครับกิโลละสามสิบบาทครับ ไม้แผ่นนี้นะครับราคาก็จะอยู่ประมาณสักร้อยห้าสิบบาทครับเพื่อนๆครับ และตัวโครงเหล็กนะครับเพื่อนๆครับ ตัวของเหล็กตัวโครงเหล็กครับผมจะใช้เป็นเหล็กกล่องสองคูณสองครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำโต๊ะเลยครับว่าพอเสร็จแล้วครับจะออกมาลักษณะเป็นแบบไหนครับเพื่อนๆครับ มาดูวิธีการทำกันเลยครับ เพื่อนๆครับขั้นตอนแรกของผมเลยนะครับผมจะตัดไม้ให้ได้ขนาดตามที่ต้องการก่อนเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับโต๊ะทำงานของแฟนผมครับ จะฟ้างขนาดนี้นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ ตัวเหล็กกล่องครับแต่ผมจะไว้ด้านนอกครับเพื่อนๆครับตัวเหล็กกล่องครับผมจะไว้ด้านนอกครับบล็อกเหล็กกล่องสองนิ้วครับก็จะมีความกว้างที่ห้าเซนครับ ห้าเซนสองฝั่งกับเก้าสิบเซนครับเพื่อนๆครับ แล้วเมื่อผมได้มาแล้วนะครับเพื่อนๆครับผมก็จะรู้ขนาดความกว้างที่เป๊ะๆแล้วครับ ความกว้างโดย ความกว้างของไม้นะครับเพื่อนๆครับ อยู่ที่ ห้าสิบแปดเซนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ห้าสิบแปดเซนนะครับตอนนี้ผมก็จะสามารถตัดเหล็กให้ได้ขนาดของไม้ครับห้าสิบแปดเซนนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับอาจจะมีเสียงบทสวดมนต์เข้าไปนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันสงกรานต์ครับทางวัดมีจัดงานทำบุญกันครับเพื่อนๆครับ โต๊ะตัวนี้นะครับผมจะทำการประกอบแบบ สี่สิบห้า องศานะครับ และผมจะต้องมาตัด สี่สิบห้า เข้ามุมกันก่อนครับเพื่อนๆครับ การตัด สี่สิบห้า ผมนะครับผมจะใช้หินเจียมตัวตัดนะครับเพราะว่า ไฟเบอร์ตัวนี้ของผมครับไฟเบอร์ตัวนี้มันเป็นไฟเบอร์ตัวถูกครับผมซื้อมา สองพัน บาทครับเป็นของไม่มียี่ห้อครับพอตัดไปแล้วครับคอครับ ตัวฐานตัวคอมันเอียงครับพอเราตัดไปแล้วครับมันจะไม่ได้มุมฉากครับมันจะตัดแล้วมันจะเป๋ไปเรื่อยครับ ตัวสี่สิบห้านี่ผมเลยจะต้องใช้เป็นหินเจียมเป็นตัวตัดครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับดูวิธีการ ขีดเส้นสี่สิบห้านะครับ ขีดจากมุมเลยครับ จากมุมทั้งสองฝั่ง นี่ครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับนี่ครับมุมครับ นี่ครับสองฝั่งครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะตัดมุมสี่สิบห้าครับ วิธีการตัดเลยนะครับเพื่อนๆครับเราเปิดหินเจียนะครับเราก็ลากให้ตรงเส้นก่อนครับแล้วแล้วเราค่อยกดหินเจียให้มีน้ำหนักไปครับ นี่ครับเพื่อนๆครับผมจะลากเส้นก่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆครับผมจะลากแบบนี้ก่อนนะครับพอเริ่มเป็นร่องนะครับผมก็จะกดหินเจียลงไปครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับพอเราตัดสี่ห้าเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับมุมก็จะเข้ากันแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมได้ทำการใช้หินเจีย ตัดมุมสี่สิบห้าครบทุกเส้นแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนประกอบครับเพื่อนๆครับ การประกอบนี่ผมจะใช้ฉากแม่เหล็กเลยนะครับเพื่อนๆครับ ฉากแม่เหล็กครับเป็นตัวจับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับกล้องตรงนู้นครับ นี่ครับเป็นตัวจับมุมอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้ที่เราห่างไปครับอาจเป็นเพราะเราตัดเฉียงไปครับเพื่อนๆครับตอนใบตัดครับมันพลิกไปพลิกมาก็จะทำให้ห่างได้ครับเพื่อนๆครับ ผมก็จะแต้มเลยนะครับเพื่อนๆครับ นะครับเพื่อนๆครับ ด้านในนี่นะครับเพื่อนๆครับ ด้านในนี่ครับผมจะไม่เชื่อมนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเชื่อมไปแล้วครับรอยมันจะไม่สวยครับหรือเพื่อนๆต้องการเชื่อมก็ได้นะครับ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ครับมีช่องห่างไหม เพื่อนๆเห็นไหมครับช่องนี้ครับมันมีช่องห่างครับ อันนี้มันไม่เป็นไรครับเพื่อนๆเดี๋ยวพอเราทาสีนะครับเราหาทาสีตรงนี้เยอะๆครับมันก็จะเป็นปิดรอยไปได้ครับเพื่อนๆครับตรงนี้ไม่ต้องเชื่อมครับถ้าเชื่อมไปแล้วจะเป็นรอยไม่สวยครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาเจียรอบแรกกันก่อนครับแล้วเราก็จะเชื่อมอีกหนึ่งรอบครับแล้วเราก็จะเจียอีกหนึ่งรอบครับตอนนี้แนวก็จะสวยแล้วเพื่อนๆครับ เนี่ยเพื่อนๆมาดูใกล้ๆครับเพื่อนๆ นี่ครับ เราเชื่อมไปแค่รอบเดียวเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นรอยนี้ไหมครับเพื่อนๆครับ มันยังไม่เนียนครับเพื่อนๆครับนี่เห็นไหมครับจะมีรูครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมอีกรอบหนึ่งครับเพื่อนๆคอยดูครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ ผมเชื่อมรอบที่สองแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ เพื่อนๆมาดูใกล้ๆครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เหล็กเป็นชิ้นเดียวกันแล้วนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ เหล็กเป็นชิ้นเดียวกันแล้วนะครับเพื่อนๆครับจะไม่เห็นแนวเชื่อมแล้วนะครับเพื่อน โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผม ไล่เจียให้หมดก่อนไล่เชื่อมไล่เจียให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเริ่มทำสีแล้วก็ประกอบกันใหม่ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมทำขาเสร็จแล้วนะครับหนึ่งชิ้นนะครับเพื่อนๆดูครับ ดูครับดูแนวเชื่อมครับดูเราเชื่อมสองรอบไปเราเจียนะครับเพื่อนๆครับ แนวจะออกมาสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมได้ทำการ เชื่อมและเจียเหล็กตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ และนี่คือไม้ที่เราตัดทีแรกนะครับเพื่อนๆครับ แล้วผมก็ครับ ขาโต๊ะนะครับขาโต๊ะจะอยู่แบบนี้ครับเพื่อนๆครับ ขาโต๊ะจะอยู่แบบนี้ครับเพื่อนๆครับ เจ้าเหล็กตัวนี้ครับเหล็กตัวนี้จะเสมอกับไม้ด้านบนนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับจะมีลักษณะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ และเหล็กชิ้นต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ เหล็กชิ้นต่อไปคือครับ เดี๋ยวผมจะเอาเหล็กครับมาเชื่อมติดกับตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ ผมก็จะวัดเหล็กครับ เพื่อนๆครับผมได้เหล็กแล้วนะครับเพื่อนผมก็จะทำการ ใส่แบบนี้ไปเลยครับ เจ้าเหล็กตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับ เจ้าเหล็กมีตัวนี้มีหน้าที่คือครับพอผมเชื่อมครับ มันจะได้ไม่ยึดกันครับเพื่อนครับตรงนี้ครับเหล็กตัวนี้ครับพอเราเชื่อมครับมันขามันจะได้มาหุบลงครับเพื่อนๆครับเอาค้ำไว้ก่อนครับแต่พอเราเชื่อมเสร็จเราก็เจียออกครับเพื่อนครับ แล้วตอนนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆครับผมก็จะเชื่อมเหล็กตัวนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับตอนนี้ผมเชื่อมไปตัวตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะตัด flat bar ครับเพื่อนๆครับ ตัด flat bar มาเชื่อมข้างในนี้ทีหนึ่งครับเพื่อนๆครับเพื่อที่จะ ให้ไม้กระดานตัวนี้ครับ ไม้กระดานตัวนี้ครับเป็นที่รองรับครับ เดี๋ยวไม้กระดานเราจะอยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับผมจะเสมอตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับผมจะเชื่อมผมจะเชื่อมเป็นจุดนะครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้ผมก็จะทุบออกนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับ งานเหล็กครับงานเหล็กผมประกอบเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะทำการทาสีครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ ทีแรกผมกะว่าจะทาสีเหล็กก่อนนะครับผมเปลี่ยนใจนะครับแต่ผมจะเอาไม้ใส่ก่อนครับเพื่อนๆครับพอไม้ใส่กับตัวเหล็กได้แล้วครับผมจะค่อยแยกแยกเอาไม้ไปขัดแล้วก็แยกเอาเหล็กไปทาสีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ไม้ ไม้มันยังใส่ไม่ได้ครับเพื่อนๆครับคือว่ามันติดมันติดหน่อยครับเพื่อนๆครับติดนิดๆหน่อยๆครับเพื่อนๆครับ ผมก็จะทำการเจียปลายไม้ครับเพื่อนๆครับ โดยใช้หินเจียตรงนี้ครับเพื่อนๆครับหินเจียใส่ใบปัดกระดาษทรายครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ไม้ใส่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะแยกไม้ครับ แยกไม้ไปขัดครับแล้วก็จะแยกเจ้านี้เจ้าตัวนี้ไปทำสีครับเพื่อนๆครับ การขัดไม้ของผมนะครับเพื่อนๆครับ ผมก็จะใช้ เจ้าเครื่องกระดาษทรายครับตัวนี้ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับเจ้าตัวนี้นะครับมันไม่ใช่ของผมครับผมไปยืมเพื่อนผมมาครับเพื่อนๆครับตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อครับแต่อยากได้เหมือนกันครับเพื่อนๆครับ เลยยืมเขาใช้ไปก่อนครับเพื่อนๆครับ เพื่อนครับ ผมเปลี่ยนใจแล้วครับเพื่อนๆครับ คือเจ้าเครื่องนี้มันใช้ได้ดีครับเพื่อนๆครับแต่ว่ามันกินเนื้อช้าครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะใช้เจ้าตัวนี้เลยครับเป็นตัวปัดนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวคอยดูครับ เพื่อนครับดูครับ ที่ขัดแล้วกับที่ยังไม่ได้ขัดนะครับ ลายไม้ต่างกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับผมแนะนำนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆมีทุนทรัพย์ เยอะอีกสักหน่อยครับเพื่อนๆซื้อไม้แบบที่เขาใส่มาเลยก็ได้ครับเพื่อนๆครับ เพราะที่ไม้ที่เขาใส่มาแล้วครับมันจะได้ฉากได้มุมหมดเลยนะครับอันนี้ผมซื้อมาแบบมือสองนะครับมันไม่ได้ใส่มาครับก็จะทำการ มันก็จะเหนื่อยเราหน่อยครับและงานก็จะออกมาไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับเพื่อนๆครับ แต่ที่นี่ก็ถือว่าโอเคครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ ไม้ส่วนที่ผมขัดเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมจะใช้ น้ำมันชะแลกทาไม้นะครับเพื่อนๆเป็นสีโอ๊กนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเรามา ทากันเลยครับเพื่อน โอเคเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมจะใช้สีโอ๊กนะครับ น้ำมันเลกเกอร์สีไม้โอ๊กนะครับเพื่อนๆครับ ทาครับ ทาไปสองรอบครับเพื่อนๆครับ พอแล้วครับเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ไม้สีเข้มอีกครับ เพื่อนๆก็ทาไปอีกรอบครับ นี่ผมทาไปสองรอบครับ ผมพอใจแล้วครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็จะรอให้แห้งครับเพื่อนๆครับ ผมจะไม่ทายูนิเทนหรือเลกเกอร์ทับนะครับ ผมต้องการ ด้านๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะมาทาสีเหล็กต่อครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ เมื่อกี้ผมไม่ทาสีย้อมไม้เสร็จไปแล้วนะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมจะทาเหล็กครับเพื่อนๆครับ เหล็กนี่ผมจะใช้สีดำครับเพื่อนๆครับ เป็นสีดำเงาเลยนะครับ กระป๋องนี้ครับผมซื้อมานานแล้วครับ ซื้อมาน่าจะเกือบปีแล้วครับเพื่อนๆครับ ซื้อมาสองร้อยเจ็ดสิบบาทครับ ทำได้หลายงานครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือประมาณครึ่งกระป๋องเลยครับเพื่อนๆ ผมใช้สีดำนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำมันสนครับเพื่อนๆครับ ใส่ไปนิดหนึ่งครับ มันจะได้ทาง่ายๆครับ ผมใช้แปรงมันเป็นการทานะครับเพื่อนๆครับ เพราะผมไม่มีเครื่องพ่นสีครับเพื่อน ผมก็จะใช้แปรงครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมทาเสร็จแล้วรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้สีรอบที่หนึ่งเริ่มแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะทารอบที่สองครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ทารอบที่สองเสร็จผมก็จะไว้กลางแดดแล้วเพื่อนๆครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มบ่ายแล้วครับ แดดเริ่มส่องเข้ามาข้างในแล้วครับ เดี๋ยวอาจจะเย็นๆครับ พอสีแห้งอาจ อาจจะสี่ห้าโมงครับเพื่อนๆครับ สีแห้งสนิทแล้วแดดตรงนี้ก็จะร่มพอดีครับ เดี๋ยวค่อยมาประกอบกันครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ สีรอบที่สองผมทาเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวก็จะไว้กลางแดดนี่นะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ประมาณสองโมงครับเพื่อนๆครับ แดดมันเริ่มไล่เข้ามาแล้วเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะ ประมาณสักห้าโมงได้ครับ พอห้าโมงนี่แดดก็จะร่มเลยครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวค่อยมาประกอบกันครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะยกไปกลางแดดครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้สีเริ่มแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆครับ แต่ยังแห้งไม่สนิทนะครับเพื่อนๆ ผมทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงครับ มันก็ยังไม่แห้งครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าเราเพราะว่าสีที่เราใช้นะครับเป็นสีน้ำมันครับ แล้วเราใช้แปรงทาครับ มันติดหนาครับ มันก็เลยแห้งช้าครับเพื่อนๆครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีกาพ่นสีนะครับ เพื่อนๆพ่นไปก็ผมว่าน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าน่าจะแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไม้มาใส่เลยนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้จะเสร็จไม่ทันครับ มันจะมืดก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ไม้ที่เราได้ย้อมสีไว้นะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ก่อนครับ นี่นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการยึดสกรูครับ เดี๋ยวผมจะทำตำหนิไว้นะครับเพื่อนๆ นี่แผ่นที่หนึ่งนะครับ ผมจะเจาะตรงนี้ครับ ทำตรงนี้เพื่อเจาะรูครับเพื่อนๆครับ สียังไม่แห้งดีนะครับเพื่อนๆครับ ผมก็ใช้ สว่านเจาะครับ เพื่อนครับ ผมจะใช้น็อตดำนะครับ น็อตดำครับ ตัวไขแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆมองข้างล่างครับเพื่อนๆครับ แบบนี้ครับเพื่อนครับ ข้างล่างนี่ผมได้ทานะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนครับนี่ครับผมไม่ได้ทานะครับเพื่อนๆอยากทาก็ทาได้นะครับเพื่อนๆครับพอดีผมทำใช้งานเองครับเพื่อนๆครับ ผมก็เลยไม่ทาครับ ถ้าเพื่อนจะทำขายก็ต้องทาครับเพื่อนๆครับเพื่อเก็บรายละเอียดครับ เพื่อนครับผมจะลองวางนะครับเพื่อน อ่านี่ครับแน่นแล้วนะครับ แน่นนะครับเพื่อนผมจะลองครับนี่ครับ แน่นแล้วนะครับแค่นี้พอครับ อ่าเราใส่ต่อเลย เพื่อนครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนครับ โต๊ะทำงานของแฟนผมนะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ อย่าดูไม้ครับเพื่อนๆครับ ไม้นี่ใช้สีย้อมนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เข้มกว่านี้นะครับเพื่อนๆก็ย้อมเพิ่มอีกนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆดูทางนี้ครับเพื่อนๆ ทางนี้เพื่อนๆสังเกตที่แนวเจแล้วนะครับ แนวเชื่อมของเรานะครับแนวเชื่อมเราจะเนียนมากเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ข้างบนนะครับ พอเราเชื่อมสองรอบแล้วเราเจนะครับแนวเชื่อมจะเนียนมากเลยเดี๋ยวผมยก ดูทางนี้แล้วกันครับทางนี้เห็นแสง เพื่อนเห็นไหมครับ เนียนมากเลยนะครับมองไม่เห็นนะครับเหมือนจะเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆ ดูครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนียนมากเลยนะครับเพื่อนๆมองไม่เห็นเลยนะครับเหมือนเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมได้ทำโต๊ะโต๊ะนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับโต๊ะโต๊ะนี้นะครับเพื่อนๆครับว่าเราใช้เงินไปที่เท่าไหร่นะครับ หนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆครับ สีย้อมไม้นะครับสีย้อมไม้ผมซื้อมาหนึ่งขวดแปดสิบบาทนะครับเพื่อนๆครับแต่ผมใช้ไปแค่นิดเดียวนะครับเพื่อนๆครับ ใช้ไปแค่นิดเดียวครับผมตีราคาง่ายๆครับ ผมตีไปสามสิบบาทแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่ามันยังเหลืออีกเยอะนะครับ สีย้อมไม้ครับเป็นสีไม้โอ๊คครับเพื่อนๆครับ ผมใช้เงินไปสามสิบบาทนะครับ แล้วก็มีเหล็กกล่องตัวนี้ครับ เป็นเหล็กกล่องสองคูณสองครับเพื่อนๆครับ เส้นหนึ่งครับหกเมตรมาสามร้อยแปดสิบครับผมใช้ไปประมาณครึ่งหนึ่งครับ ผมใช้ประมาณสามเมตรห้าสิบครับผมคิดเป็นครึ่งหนึ่งกันครับก็ สองร้อยสิบเก้าบาทนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็มีเหล็กกล่องสองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วครับเพื่อนๆครับเหล็กกล่องสองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วคือตัวนี้ครับเพื่อนๆครับ ตัวรองมันนะครับตัวนี้ตัวนี้ครับ เส้นหนึ่งครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมใช้ไปสองเมตรครับผมคิดแล้วครับเป็นเงินแปดสิบสองบาทนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไม้สนครับ ไม้สนอันนี้เป็นไม้สนนอกผมซื้อมามือสองนะครับเพื่อนๆครับ ผมซื้อมากิโลละสามสิบบาทครับ ไม้สนสามแผ่นนี่นะครับเป็นเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเพื่อนๆ แล้วก็มีใบหินเจียครับ ใบหินเจียครับเป็นใบเจียเหล็กครับเจียแนวเชื่อมที่ผมเจียนะครับผมใช้ไปสองใบครับใบละยี่สิบห้าบาทครับ ใบหินเจียสองใบก็ห้าสิบบาทครับเพื่อนๆ แล้วก็มีกระดาษทรายครับ กระดาษทรายผมใช้เป็นหนึ่งแผ่นครับเพื่อนๆครับผมซื้อมาแผ่นละหกบาทครับกระดาษทรายแบบนี้ครับ แล้วก็มี สีทาเหล็กครับเพื่อนๆครับสีทาเหล็กคือสีดำอันนี้นะครับ ผมซื้อมากระป๋องใหญ่นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าผมแบ่งทาครับกระป๋องนั้นผมซื้อมาสองร้อยเจ็ดสิบบาทครับแต่ผมใช้หลายงานแล้วครับผมคิดเป็นง่ายๆตีไปสี่สิบบาทแล้วกันนะครับค่าสี แล้วก็มีค่าแปรงทาสีครับแปรงทาสีผมซื้อมาอันละยี่สิบบาทครับเพื่อนๆครับ แล้วก็มีเหล็กเป็ดบาร์ครับเพื่อนๆครับ เหล็กเป็ดบาร์คือเหล็กตัวนี้ครับเพื่อนๆเหล็กเป็ดบาร์คือเหล็กตัวนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เหล็กยาวแผ่นนี้นะครับเหล็กเขาเรียกว่าเหล็กเป็ดบาร์หรือเหล็กพืชนะครับผมใช้ไปหนึ่งเมตรครับเพื่อนๆครับเส้นหนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับใช้ไปหนึ่งเมตรก็ราคาอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกบาทครับนะครับเพื่อนๆรวมราคาต้นทุนโต๊ะตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ ราคาเราใช้เงินไปทั้งหมดครับหกร้อยยี่สิบสามบาทนะครับเพื่อนๆครับ หกร้อยยี่สิบสามบาทครับเพื่อนๆครับโต๊ะตัวนี้นะครับเพื่อน ถ้าขายเราทำขายนะครับ ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับหรือ หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อนๆครับ โต๊ะตัวนี้ผมใช้เวลาทำประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เป็นกำลังใจให้กันครับและคลิปต่อไปครับ ผมจะมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับงานช่างง่ายๆที่สามารถทำเองได้คนเดียวครับคลิปนี้สวัสดีครับ